640 สกาวาทีถามว่า สังขารทั้งปวงเป็นดุจเถ้ารึง ไม่มีระยะว่างเว้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกขเวทนา เป็นทุกข์ทางกาย เป็นทุกข์ทางใจ เป็นความโศก ความร่ำไร ทุกข์ โทมนัส ความคับแค้นใจหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 641 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า สังขารทั้งปวงเป็นดุจเถ้ารึง ไม่มีระยะว่างเว้นหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ภิกษุทั้งหลาย จักษุเป็นของร้อน รูปทั้งหลายเป็นของร้อน จักขุวิญญาณเป็นของร้อน จักขุสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความรู้สึกเสวยอารมณ์อันใด เป็นสุขก็ตาม ทุกข์ก็ตาม มิใช่สุขมิใช่ทุกข์ก็ตาม เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย แม้อันนั้นก็เป็นของร้อน ร้อนด้วยอะไร ร้อนด้วยไฟคือราคะ ด้วยไฟคือโทสะ ด้วยไฟคือโมหะ ร้อนด้วยชาติ ด้วยชรามรณะ ด้วยโศก ด้วยความร่ำไร ด้วยทุกข์ ด้วยโทมนัส ด้วยความคับแค้นใจ เรากล่าวว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนฉะนี้ โสตะเป็นของร้อน เสียงทั้งหลายเป็นของร้อน ละถึง ฆานะเป็นของร้อน กลิ่นทั้งหลายเป็นของร้อน ละถึง ชิวหาเป็นของร้อน รสทั้งหลายเป็นของร้อน ละถึง กายเป็นของร้อน โผฏฐัพพะทั้งหลายเป็นของร้อน ละถึง มโนเป็นของร้อน ธรรมทั้งหลายเป็นของร้อน มโนวิญญาณเป็นของร้อน มโนสัมผัสเป็นของร้อน แม้ความรู้สึกเสวยอารมณ์อันใด เป็นสุขก็ตาม ทุกข์ก็ตาม มิใช่สุขมิใช่ทุกข์ก็ตาม เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย แม้อันนั้นก็เป็นของร้อน ร้อนด้วยอะไร ร้อนด้วยไฟคือราคะ ด้วยไฟคือโทสะ ด้วยไฟคือโมหะ ร้อนด้วยชาติ ด้วยชรามรณะ ด้วยโศก ด้วยความร่ำไร ด้วยทุกข์ ด้วยโทมนัส ด้วยความคับแค้นใจ เรากล่าวว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนฉะนี้ ดังนี้เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว พระวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นสังขารทั้งปวงก็เป็นดุจเถ้ารึง ไม่มีระยะว่างเว้น